สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอลงเป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะทุกคน แม่ก้อยก็จะมาทำเมนูเนื้อเหมือนเดิมนะคะ เนื้อส่วนนี้นะคะเขาเรียกว่าส่วนลูกมะพร้าวนะคะ ทุกคนก็ชิ้นใหญ่มากๆเนาะชิ้นนี้ก็ไม่ถึง2แบงค์แดงนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับสายคนชอบกินเนื้อเนาะก็จะหมักง่ายๆนะคะ ด้วยพริกไทยนะ ตามด้วยเกลือนะคะแม่ก้อยจะนำไปดาดในกระทะนะคะ ทุกคนก็เลยไม่หมักแบบจนเข้มเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าหมักเข้มๆใส่ซอสใส่น้ำมันหอยเยอะๆเนี่ยเวลาเราไปดาดในกระทะเนี่ยตัวน้ำมันเขาจะไหม้นะคะ ทุกคนมันจะไม่สวยเนาะก็เลยนี่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะนำมาดาดในกระทะวันนี้เนยไม่มีนะคะ ใส่น้ำมันล่อไปนิดนึงเนาะตามด้วยกระเทียมนะคะพ่อก็บอกว่ากระเทียมเวลามาย่างกับเนื้อนี่คืออร่อยมากนะคะ ก็เป็นเมนูโปรดของพ่อเขาเนาะเนี่ยชิ้นนี้เขากินคนเดียวนะคะ ทุกคนชิ้นนี้ก็ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนพวกเสือร้องไห้หรืออะไรแบบนี้เนาะก็อยู่ที่ว่าวันนี้ไปเจอเนื้อส่วนไหนนะคะ แล้วก็ชอบนะคะ ตัวพิคันย่าก็อร่อยเนาะถ้าเป็นที่ห้างตัวนี้นะคะ เพื่อนๆน่าจะรู้แหละว่าห้างไหนเนาะแม่ก้อยก็จะไปประจำนะคะ ไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะ เวลาที่ผ่านเข้าเมืองแล้วก็จะแวะไปนะคะ ซื้อกับข้าวบ้าง หรือว่าพาน้องจูเนียร์ไปซื้อขนมเนาะเขาจะชอบกินพวกขนมปังนะคะ ขนมปังเขาอร่อยนั่นเองเนาะก็เมื่อวานน่ะไปได้ชีสนะคะ ได้ขนมปังมาทำขนมปังชีสให้เขานะคะ แล้วก็พ่อเขาก็ได้เนื้อมา1ชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ ใหญ่จนถึงขั้นแบบว่าต้องหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนเนาะความสุขก็คือตามใจชอบเรานะคะ เราก็จะนำไปดาดในกระทะพลิกซ้ายพลิกขวานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนอีกชิ้นหนึ่งก็จะสุกๆหน่อยนิดนึงนะคะ ก็เขากินคนเดียวนะคะ ได้จานใหญ่มากถือว่าคุ้มเนาะสำหรับสายรักเนื้อหรือว่าชอบกินเนื้อนะคะแม่ก้อยก็ชิมไป1ชิ้นนะคะ เขาก็จะออกนุ่มๆนะคะ ทุกคนก็ถือว่าอร่อยเลยสำหรับคนที่ชอบเนาะแต่ถ้าเป็นตัวเสือร้องไห้เนี่ยแม่ก้อยกินนะคะ ชอบอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้กินแบบเยอะมากนะคะ ถ้าชอบกินอย่างสนิทใจเลยจริงๆก็คือหมูนะ อันนี้พูดตรงๆนะ เป็นพวก คอหมูย่างสันคอหมูย่างนะคะ ถ้าเป็นเมนูหมูนี่คือกินได้แบบสนิทใจเนาะแต่ถ้าเป็นเมนูเนื้อเนี่ยมันก็กินได้แต่มันกินไปมันจะรู้สึกยังไงบอกไม่ถูกนะคะ แต่ก็กินได้แหละทุกคนแต่ว่าไม่กินนั่นเองนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยอร่อยมากๆ